สวัสดีค่ะ สุดเศร้า ครอบครัวตัดสินใจปล่อยน้องการ์ตูนไปอย่างสงบหลังสู้คดีมานาน กรณีคนขับรถกระบะแต่งซิ่งเมาแล้วขับแข่งกันมาก่อนเสียหลักพุ่งชนร้านสเต็กปากซอยเอกชัย หนึ่งหนึ่งเก้า ย่านบางบอนกรุงเทพเมื่อปี ห้าเจ็ด ทำให้น้องการ์ตูนบาดเจ็บสาหัสปัจจุบันเป็นผู้ป่วยติดเตียง โดยมีแม่ดูแลใกล้ชิดขณะที่พ่อน้องการ์ตูนได้เสียชีวิต โดยเมื่อปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครบรอบ สิบ ปีคดีความพอดี ขณะที่แม่น้องการ์ตูนได้ประกาศไว้ว่าขอไม่สู้คดีแล้ว และสำหรับโทษ คดีความที่ผ่านมาคู่กรณีติดคุกเพียงหนึ่งปี และยังไม่ได้จ่ายชดเชยให้สักบาทเดียวล่าสุด แอดมินเพจร้านสเต็กคุณแม่การ์ตูนได้โพสต์ว่า ทางคุณแม่ตัดสินใจยุติการรักษาลูกสาวโดยมีรายละเอียดว่า ขออนุญาตแจ้งเรื่องสำคัญ ที่พยายามหลีกเลี่ยงที่จะพูดแต่สุดท้ายจำเป็นต้องพูด เพื่อให้พี่ๆทุกท่านเข้าใจครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาทุกกำลังใจและการสนับสนุนจากพี่ๆ คือพลังสำคัญสำหรับน้องการ์ตูนและแม่ของน้องอย่างดีที่สุดแต่วันนี้ แอดขอแจ้งให้ทราบว่ากำลังใจเหล่านั้นคือครั้งสุดท้ายที่จะส่ง ถึงน้องครับ หลังจากตัดสินใจครั้งใหญ่ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาครอบครัวและคุณแม่ของน้องได้ตัดสินใจ ปล่อยน้องไปอย่างสงบ เงินทุกบาททุกสตางค์จากพี่ๆ ได้ถูกนำ ไปใช้เพื่อค่ารักษาส่วนที่ยังคงค้างอยู่ เพื่อให้น้องได้ออกจากโรงพยาบาลเป็นครั้งสุดท้าย แอดไม่อาจอธิบายความรู้สึกนี้ออกมาได้ทั้งหมด เพราะมันเกินจะบรรยายจริงๆ สุดท้ายนี้ขอฝากถึงทุกคนก่อนจะพิมพ์อะไรออกไปอยากให้คิดสักนิด เพราะคอมเมนต์บางคำ แม้จะดูเหมือนไม่มีอะไรสำหรับคุณ แต่มันอาจทำร้ายหัวใจของแม่คนหนึ่ง ที่พยายามประคองชีวิตอยู่เพื่อรอ รอลากับลูกเป็นครั้งสุดท้าย และต้องทนทุกข์เป็นคำพูดที่เธอไม่สมควรได้รับ จนเสียใจ ขอบคุณสยามนิวค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ